ลายยิ้มใหญ่ค่ะใช่ครับลายยิ้มใหญ่ครับ ผมไม่รู้ครับผมเห็นเขาพิมพ์มาผมก็พูดตามที่เขาพิมพ์ อุ้ยไม้200เอา ฝนยังตกอยู่เลยวัดบางเป้เอาเหรอเดี๋ยวก็หยุด ฝนไม่หยุดเราก็หยุด ไม่ยาก ร้องเพลงกับใครบ้างผมร้องไม่แน่ใจว่าใครไปบ้างนะแต่ที่รู้ๆก็มีลุงโจ้ไปนะครับแล้วก็ใครอีกไม่รู้ ตีให้กำลังใจว่าขอบคุณน้องไม้น้องไม้ถึงรอดเลยเยี่ยมมาก แก้ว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  น้องไม้แก้วมาก หน้าโรงแรมพี่น้ำขังไปแล้วแล้วออกได้ไหมครับน้ำขัง หากุญแจก่อนไหมครับ ถ้าเกิดว่าออกมาได้ก็แหกน้ำออกมาครับ น้องขวัญไม่ได้ไปด้วยหรือไม่ได้มา สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ น้ำขังก็เก็บน้ำติดตัวไว้นะครับเพื่อป้องกันยิงไม่เข้า แทงยิงไม่ออก ฟันไม่เข้าอะไร เดี๋ยวกำลังใจหน้าเวทีเต้นได้ครับพี่อ้อมรอเลย มาให้กำลังใจลุงด้วยนะวันนี้ลุงก็มานะ ลุงโจ้เสียงแจ๋วก็มานะวันนี้ วันนี้มีเล่นไหมครับมีครับผมมีที่ชลบุรี ผมอยู่ชลบุรีครับผมได้อยู่โคราช ขอบคุณของขวัญครับขอบคุณครับ คณะอะไรครับคณะพี่ไออนันต์ ฝากเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับ ไปชมกันเยอะๆนะ ใครมาบ้างตอนนี้ที่รู้ๆมีผมกับลุงคนอื่นไม่รู้ใครมาบ้าง ทุกคนพักที่เดียวกันไหมครับ อยากไปให้กำลังใจแต่เราอยู่ไกลจังโอ้ส่งกำลังใจหน้าจอก็ได้นะ ขวัญใจไปไหนครับขวัญใจ ไม่แน่ใจครับผม น้องออยมาไหมงานพี่ไอเจ๊ออยไม่ได้มามั้ง เจ๊ออยอยู่ไหนบ่ฮู้เด้ งานอะไรครับเป็นงานวันเกิดของพี่ไอครับวันนี้ก็ร่วมอวยพรวันเกิดพี่ไอด้วยนะครับ พี่ไออนันต์พระเอกเสียงดีมาก ต้องบอกว่าเสียงดีมากๆ เจนุ่นไม่ได้มาเจนุ่น ไปร้องเพลงที่ศาลากลางเมื่อวานทุกคนเล่นดีมากๆขอบคุณมากครับ วันนี้อยู่จังหวัดอะไร วันนี้อยู่ชลบุรี มีไลฟ์สดไหมเต้นวันนี้ มีครับผมมีไลฟ์สดยิ้มใหญ่วะน่าจะ100แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้ยขอบคุณครับไปติ้งมา น่ารักมากเลยทุกคนฝากติ้งหน่อยกำลังใจให้กันนะทุกคน พรุ่งนี้ไปโคราชใช่พรุ่งนี้ไปโคราชครับ เร็วเร็วเร็วอะติ้งเร็วติ้งเร็วติ้งเร็ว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 ติ้งเร็ว ติ้งเร็ว ไปแล้วนะครับโอ้ขอบคุณครับ ไอ้ไม้หมดนี่เสียงดีจริงใช่ออกรถใหม่ยังไม่ออก ก็ไปอยากไปกำลังใจเติ้ลกับลุงโจ้ฝนตกเดี๋ยวก็หยุด สารกลางชนกับเซ็นทรัลบุรีใกล้ๆกันนะน้องเติ้ลอ๋อครับผม เดินทางเก่ง เขาเรียกที่ประจอรองเท้าอะ FC ทั้งบ้านมาแสดงใกล้ๆอ๋อโคราชชลบุรีกี่กิโล โคราชชลบุรี260โล260เมื่อคืนเล่นเสร็จแล้วกลับเลยใช่ไหมใช่พอเล่นเสร็จก็ตีมานี่เลย ร้องกี่โมง ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แล้วแต่เขาจะให้ร้อง ขับรถเก่งมากเลิกลิเกก็ดึกมากแล้วใช่ พี่ไปหาไม่เจอลืมลาเลยเพราะว่า เติ้ลคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ไม่รีบกลับเพราะเลิกมันก็ดึกแล้วใช่ป่ะถ้าเกิดไม่รีบกลับแบบกลัวง่วงกลัวขับแล้วง่วงก็เลยกลับเลยดีกว่าไว้เจอกัน13ทีนะพี่ตานะ ขอโทษด้วยนะ สวัสดีพี่หนามเตย หนามเตยคนช่วย ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพักผ่อนบ้างนะครับเป็นห่วงแล้ว ขอบคุณมากครับ ผมก็เป็นห่วงตัวเองเหมือนกันครับ พี่เติ้ลตีรถไม่เจ็บมือเหรอครับใช่โอ้ยผมตีรถอะไร คนละตีกัน13ได้ไปหานะ ได้ไปได้ครับสวัสดีครับดีจ้าพี่เอมมี่สวัสดีครับติดรักสอบไปแดงโอ้ขอบคุณมากครับติดงานเอ้า ถ้าเกิดพี่ตาไม่มาผมก็ไม่ไปอะงาน13คืนเลย หยอกหยอกหยอก ไม่ติดงานเลยพี่ตา พรุ่งนี้เจอกันหน้าจอโอเคครับ วันนี้ไม่มีงานหรอครับ มีครับวันนี้ร้องเพลงชลบุรีครับ ขับรถมันเปลี่ยนไหมวันนี้ เมื่อคืนดูลิเกค่ะกลับเหมือนเห็นเติ้ลใช่ไหมตรงมีอุบัติเหตุโบกรถอยู่ใช่ใช่ เมื่อคืนนี้ผมมาขับมาแล้วทีนี้ก็เหยียบมาเร็วใช่ไหมพอเหยียบมาเพิ่งเห็นว่าลุงแกนอนอยู่ ร้องอยู่กลางถนนแล้วก็ผมก็เบรกผมเบรกเสร็จปุ๊บผมก็ไปจอดรถข้างทางผมก็ สงสัยแบบว่าทำไมไม่มีคนแบบไปโบกรถให้แกกลัวแบบว่ารถที่มันมาเร็วๆแล้วมันจะเหยียบแกไงก็เลยลงไปแล้วก็ไปช่วยเขาโบกรถ เมื่อคืนนี้ น่าจะลุงแกน่าจะเมาขับรถแล้วก็ชนกับคอสะพาน แล้วแบบว่าผมก็ขับตามไปไฟก็มืดๆนะครับขับพอขับไปเสร็จปุ๊บพอหลุดโค้งมาก็ไม่หลุดโค้งพอตรงมาก็เจอ แกนอนอยู่พอแกนอนอยู่เสร็จปุ๊บแล้วผมก็เบรกแล้วก็จอดตีรถข้างเข้าข้างแล้วก็ไปช่วยเขาโบกรถเอายางไปตั้งให้แก ไม่รู้ว่าแกเป็นยังไงบ้างเพราะว่า พอ พวกกู้ภัยมาเติ้ลก็กลับเลย ขับรถระวังระวังกันด้วยนะทุกคนตอนนี้ โดยเฉพาะ คนที่ ไกลๆนะครับมาดูก็ค่อยๆขับนะครับระวังระวัง คนฝากติ๊งให้หน่อยเร็วๆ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 วันนี้เล่นไหนจ๊ะ วันนี้ ที่ ชลบุรีครับ เรามาร้องเพลงงานวันเกิดพี่ไอซ์ ร้องเพลงกี่โมง น่าจะประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วแต่มันกำหนดไม่ได้ เติ้ล จิ๊บไปไหนไม่เห็นเลยน้องจิ๊บน่าจะพักมั้งไม่ค่อยสบายหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ เป็นกระโตกเทวดาครับขอบคุณมากเลยครับจิ๊บฟรีครับ ชลบุรีฟ้ารั่ว เอาหาอะไรมาอุดครับ อย่าไม่นอน แต่เมื่อคืน ช่างจริงเหรออุ้ยขอบคุณติ๊งหนึ่งเดมพี่เติ้ลอยากได้สีอะไรคะ ผมเหรอ สีอะไรก็ได้ ได้หมดทุกสีเลย พี่วีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ต่อพรบเพื่อเติ้ลเลยจริงเหรอพรบคอมพิวเตอร์เหรออะไรพรบรถอ๋อ จริงเหรอพี่บุ๋มทำไมน่ารักงี้เนี่ย นี่คนละรั่วครับ อันนี้ก็เป็น FC ของบ้านเติ้ลโนออนนะวันนี้ก็พาเขาแบบว่าตามผมมา เดี๋ยวให้ดู FC ผมนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ ใครไม่เข้ามาการกุศลกัน แต่อายุกี่ขวบแล้ว ปีนี้25 ขวบครับ ใช่ เขาพูดกันเฉียงชงเฉียงชงเฉียงชิงชงเฉียงชงเฉียงชง FC จาก ฮ่องกงนะครับ ไปโคราชคนนี้ไปโคราชสิ หล่อเสมอต้นเสมอปลาย ขอบคุณมากครับ อุ้ยสวัสดีขอบคุณน้องไฮเอาทุกคนไปแล้วนะพี่เดียเข้ามาแล้ว พี่เดียมาเราจะไปนะครับมันเป็นหยอกหยอกหยอก พรุ่งนี้มาโคราชไหมนะจะไปเชียร์ ไปครับไปโคราชครับ พี่เดียอยากเห็น FC หนูบ้างให้ดู FC หนู นี่ เป็น FC เต้นเองเป็น FC จากฮ่องกงเขาพูดว่าช่วงเฉียวชิงสูสังช่วงชิง